มาดูแสงครับผม แสงสวยสดงดงามครับผม ว่าจะกลับแล้วครับ เห็นภาพสวยๆก็เลยอยาก ถ่าย ครับผม อยากให้เห็นครับผมแสง แสงสวยมากครับผม นี่ครับผม แสงมันจะเป็นสีแบบนี้ครับ เพิ่งเคยเคยเห็นนะครับผม นี่ครับผม แสง จากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรับแต่งนะครับผม ชาลำนะครับ สวยมากๆครับ สวยสวยสวย สวยจริงๆ นี่ครับยิ่งซูมยิ่งได้ครับผม โอ้ยเสียงแสงขอบคุณครับผม